สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับจอย นี่ก็เป็นเทปสามแล้วที่จอยได้มารีวิวเกี่ยวกับยูเมะคอลลาเจน อ่า ยูเมะคอลลาเจน ค่ะ ยูเมะคอลลาเจน ก็มีส่วนมากจะมีเพื่อนๆถามกันมาเยอะเลยเนาะว่ายูเมะคอลลาเจนช่วยอะไรบ้าง ก็หนึ่ง ผิวขาวใส สอง ผิวเด้ง อ่า คอลลาเจนจะช่วย อ่า พวกลดริ้วรอย แล้วก็ฝ้ากระจุดด่างดำ แล้วเด็ดๆเลยนะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องสิวอะค่ะ ซึ่งตัวคอลลาเจนยี่ห้ออื่นไม่มีตัวนี้ค่ะ ซิน ที่ส่วนผสมของซินนะคะ ที่ช่วยเรื่องสิวเนาะ จริงๆแล้วเพื่อนๆถามมาก็คือถ้าเพื่อนๆได้ติดตามจอยตั้งแต่เทปแรกจนถึงเทปปัจจุบันนี้คือเทปสามอะค่ะ ว่า ว่ามันเป็นยังไงบ้าง จอยขอให้เพื่อนๆกลับไปดูนะคะ ตั้งแต่เทปแรกจนถึงเทปปัจจุบันนะคะ ว่ามีความเปลี่ยนแปลงยังไงเนาะ จะได้เหมือนแบบเราไม่ได้โกหกกันอะ อ่า เราให้เห็นกันหน้าจริงๆกันเลยเนาะ คือตอนนี้หน้าก็ไม่ได้ไม่แต่งหน้าไม่ได้ทำอะไรเลยอะค่ะ ก็มีตัวเนี้ยตัวช่วยตัวนี้ อ่า ยูเมะคอลลาเจน ตัวนี้ราคากล่องละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สิบห้า ซอง ตอนนี้ส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะจ๊ะ ส่งให้ฟรีเลย ถ้าใครสั่งมาตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้สั่งไม่ได้ค่ะ จะนอนละ อ่า ก่อนจะนอนก็เนี่ย จอยจะมี เออ ลืมเลย ก็ถามว่าเพื่อนๆมี มีเพื่อนๆถามนะว่า อ่า มี ถ้าใช้ตัวนี้แล้วมีใช้ครีมอะไรหรือเปล่า ใช่เลย อ่า เดี๋ยวจะมีตัวหนึ่งที่จะมานำเสนอ คือตอน ตอนนี้จอย จอยทานยูมิคอลลาเจนควบคู่กับการทาครีม อ่า ไม่ใช่ครีมสิ ตัวนี้เป็นเซรั่มนะคะ ตัวนี้ เป็นวิตามินซีนะคะ ทา ตอนนี้ตัวนี้จะทาทุกวัน ทาก่อนนอน แล้วก็ แล้วก็เช้า ตัวนี้ทาเพิ่งเป็นวิตามินซีโกอะค่ะ เป็นทอง ทาแล้วหน้าใส มีแต่คนทักว่า เอ๊ะ ไปทำอะไรมาหน้าใสจัง เพื่อนๆถามว่า เฮ้ย ไปทำศัลยกรรมมาเหรอ ฉันทั้งหน้าฉันทำศัลยกรรมอย่างเดียวค่ะ จมูก นะ ฝากด้วยนะ ยูเมะคอลลาเจน แล้วก็นี่เลยตัวนี้ ยังไม่บอกราคาหรอก ใครสนใจก็ไลน์มาถามเอาแล้วกันนะว่าราคาเท่าไหร่ อ่า ถ้าอยากได้ก็มาซื้อได้กับจอย เดี๋ยวจะส่งให้ค่ะ ราคามิตรภาพเลย ถ้ามันจะเป็นตัวนี้นะ เนี่ยค่ะ ทาอย่างนี้เลย นี่เลย เนี่ยนะคะ ซึมเร็วด้วย มองไม่ค่อยเห็นเลยอะ แล้วก็ก็ทำให้หน้าเด้งอะยิ่งริ้วรอยอะเพราะตรงมีริ้วรอยอะน่าจะใส แล้วก็ประมาณใช้ประมาณสัปดาห์เดียวนะเห็นผลเลยอะ หน้าขาวใส แล้วก็ พอทาตัวนี้เสร็จก็จะมีตัวนี้ค่ะกันแดด เอส พี เอฟ หกสิบ ตัวนี้ช่วยได้เยอะมากเพราะว่าแดดประเทศไทยแรงมากเลยค่ะตอนนี้แล้วก็อากาศร้อนเนาะ ร้อนมากแล้วเราต้องใช้กันแดดเยอะแสง ยู วี อ่ะ เอส พี เอฟ สามสิบ สี่สิบ ไม่พอเนี่ย เอส พี เอฟ หกสิบ นะจอยใช้ทุกวันเนี้ย แล้วก็เอาอยู่อะค่ะหน้าโดนแดดโดนอะไรจอยเพราะว่าจอยตากแดดเป็นประจำแล้วก็หน้าคือไม่กลัวแดดเลยค่ะไม่ต้องกลัวนะว่าจะมีพวก ที่ทำแบบใช้แล้วกัดหน้าอะไรเงี้ยไม่ไม่อันเนี้ยอันนี้คือ ไม่มีสารอันตราย ที่ใช้แล้วเหมือนที่เขาบอกว่าเอ๊ะต้องใช้ตลอดหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอไปใช้ครีมอื่นแล้วไม่เห็นผลนี่เลยตัวนี้โอเค ไม่ไม่มีสารผสมของสารต้องห้ามเลยเนี่ย เนี่ยค่ะเป็น ใช้ดี ใช้ใช้อยู่แต่ตอนนี้ไม่อยากทาที่หน้าเพราะว่ามันจะต้องใช้ตอนกลางวันอะอืมหลังหลังทาครีมของเราครั้งสุดท้ายตัวนี้ไม่แพ้นะคะ ใครอยากได้ สองร้อยห้าสิบบาท ตัวเซรั่มเมื่อกี้ไม่บอกราคาอยากรู้ ไลน์มาถามเอาเองนะคะ อย่าลืมนะคะ ยูเมะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีสิบห้าซอง กันแดดตัวนี้ เอส พี เอฟ หกสิบ กลิ่นหอมทานุ่มเหมือนรองพื้นแต่ว่าเนียนค่ะ แบบไม่เป็นคราบเลยแล้วก็เข้ากับสีผิวเราเลยตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาท ยูเมะส่งฟรีค่ะตัวนี้ ไม่ส่งฟรีคิดค่าส่งแต่ถ้าเกิดซื้อยูเมะแล้วก็รวมตัวนี้ไปก็ไม่คิดค่าส่งเหมือนกัน <laughs> อ่าถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวจะจะให้ไลน์ไว้นะคะไลน์ก็ Samantan underscore shop ก็ S A M A N T A N underscore shop S H shop ก็ S H O P อะค่ะแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ แปด เบอร์นี้เบอร์เดียวนะอ่าก็โทรมาก็บอกว่าพี่จอยหรือเปล่าคะค่ะเรียกพี่ได้ค่ะตอนนี้ก็สามสิบสาม ไม่ใช่สี่ สามสิบสี่แล้วอะ เนาะน่าอายอายุก็มากแล้วก็มานั่งอัดโซเชียลแคมอยู่ได้อ่าแค่นี้แหละบ๊ายบาย